ผมบอกตรงนะครับ บ้านผมเองเนี่ยใช้คอนกรีตสแตมป์นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนูทดลอง ปูไปประมาณสัก 300 กว่าตารางเมตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมบอกให้เลยว่าถ้าผมเลือกได้นะครับ ผมจะใช้กระเบื้องลายนี้ดีกว่า ตรงนี้เราใช้สมาร์ทบอร์ดในการเข้าแบบนะครับ เราไม่ได้เอาไม้แบบถูกๆมาใช้ใช้สมาร์ทบอร์ดเลยอย่างดี ตรงนี้เราฉาบเรียบ ตรงนี้สามารถเอาเตามาฝังมาวางได้เลย เป็นการ skim coat แล้วก็ทาสีเช็ดล้างให้นะครับมาดูใกล้ๆได้คุณผู้ชม ผมจะลูบให้ดูเนี่ยสีมันจะมัน มันจะเงานะครับ แล้วก็ผนังเนี่ยมันจะไม่มีทรายเลย เพราะว่าเราทำการ skim ด้วย skim coat ผิวผนังมันจะเรียบเหมือนบ้านที่คุณซื้อมามือหนึ่งเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน The Idol โครงการ1ทวีวัฒนา หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
The Idol 1 ทวีวัฒนานะครับ ต้องบอกว่าอยู่เรียบคลองทวีวัฒนา อยู่ใกล้ๆกับพุทธมณฑลสาย 3 อยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมนะครับ หลังนี้นะครับเป็นการ renovate ใหม่ทั้งหลังเลยคุณผู้ชม ก็เป็นการต่อเติมด้วย แล้วก็เป็นการทำหลังคาหน้าบ้านนะครับ หลังบ้านทำห้องอเนกประสงค์ก็คือทำครบหมดเลยนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านก่อน หน้าบ้านตรงนี้นะครับจะเป็นหลังคาโรงจอดรถนะครับ เป็นแบบหลังคาแบบแค่โรงรถเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นตัว L ไม่ได้เป็นทรงอะไรทั้งสิ้น เป็นแบบตรงๆออกมาเลยนะ ซึ่งหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาโมเดิร์นคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบมาตรฐานที่เราทำกันบ่อยที่สุดแล้วก็มากที่สุดนะครับ ซึ่งจะใช้แผ่นไวนิลในการมุงแผ่นนะครับตรงนี้ ซึ่งหลังคานี้นะครับเราใช้เหล็กมาตรฐานของเราเลยก็คือเหล็ก6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่าง turn กัน 2 ชั้น ตีกรอบล้อมรอบซ่อนแผ่นหลังคานะ ซึ่งหลังคาประเภทนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน่าจะได้รับความนิยมไปอีกสักพักนึงเลยนะครับ เพราะว่ามีการใช้มาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณสัก 8-9 ปีทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งทรงหลังคาแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างดูแลรักษายากในตอนต้นนะ ซึ่งแรกๆผมทำเนี่ยลูกค้าก็ต้องแบบ complain กันมาเยอะ เพราะว่าในส่วนของเหล็กเนี่ยมันจะเป็นสนิมกันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ในวิวัฒนาการเนี่ยเมื่อผ่านมาเรื่อยๆคุณผู้ชมเราก็มีการ ทำให้คุณภาพเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าประมาณสัก 8 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเหล็กพวกนี้เนี่ยเมื่อใช้ไปประมาณสัก 2 ปีเนี่ยมันจะเกิดสนิม เกิดรอยผุเกิด มีรอยเขาเรียกว่ารอยเชื่อมเนี่ยมันไม่เต็มอะไรประมาณนี้เราก็มีวิธีการเก็บนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเก็บด้วยรอยเชื่อมให้เต็มแล้วก็เจียให้เนียนนะครับ หรือบางจุดนะครับที่ไม่สามารถเอาลวดเชื่อมเชื่อมได้เนี่ยเราก็เก็บด้วยแดบแล้วก็เก็บสีนะครับ พวกนี้นะครับก็จะทำให้งานออกมาเนี่ยดูเนียบแล้วก็สวยงาม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยครับเสาเนี่ยนะครับถ้ามาดูใกล้ๆคุณผู้ชมในการเชื่อมของเราเนี่ยถ้าเป็น รอยเชื่อมข้างนอกเนี่ยเราทำการเชื่อมเต็มหมดนะครับ ตรงนี้เราเชื่อมเต็มหมด แต่บางจุดเนี่ยที่ไม่เนียนนะครับที่เป็นรูพวกนี้เราก็จะทำการเจียใหม่นะในการตรวจงานของเราเนี่ยเราก็จะทำการตรวจงานพวกรอยเชื่อมพวกนี้ด้วยเพราะว่าสำคัญมากๆ เมื่อรอยเชื่อมเนี่ยเมื่อเชื่อมไม่เต็มหรือบางจุดที่มันเชื่อมไม่ได้เนี่ยจะต้องเก็บด้วยแดบนะครับถ้าเราไม่ได้เก็บด้วยแดบหรือปล่อยให้มันเป็นรูนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นสนิมได้ง่ายมากๆนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการเก็บด้วยแดบนะครับตามขอบตามมุมด้านในเนี่ยมันไม่สามารถเอาลวดเชื่อมเชื่อมเข้าได้นะซึ่งบางจุดเนี่ยมันเชื่อมยากมากๆลวดเชื่อมมันอาจจะไปติดพวกตามขอบตามเหลี่ยมนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะถ้าเราเก็บด้วยแดบแล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า acrylic sealant นะครับเราสามารถทาสีทับได้ก็เรียบเนียนเหมือนหน้าเหล็กเลยนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานไปนานมากๆ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับรอยเชื่อมทุกจุดนะสมมุติว่าถ้าเหล็กคุณทาสีกันสนิมมาแล้วนะแล้วคุณก็ทำการเชื่อมนะครับรอยเชื่อมมันจะเกิดความร้อนนะครับแล้วก็ทำให้สีกันสนิมเนี่ยหลุดได้ คุณก็ต้องทาสีกันสนิมตรงรอยเชื่อมใหม่ทุกครั้งก่อนทาสีจริงนะครับอันนี้คือเทคนิคของเรา ด้านบนคุณผู้ชมในการขึ้นโครงสร้างเนี่ยเราขึ้นโครงสร้างเหมือนกันทุกหลังเลย ใช้แปรคู่ใช้อะไรเหมือนกันหมด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมได้อธิบายแล้วก็ทำไปแล้วหลายคลิปนะครับสามารถย้อนดูได้เลย ในส่วนของหลังนี้ไม่มีเฉพาะหลังคาโรงจอดรถนะครับยังมีพื้นด้านล่างอีก ซึ่งพื้นด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปูกระเบื้องพื้นลายคอนกรีตสแตมป์นะครับซึ่งลายพวกนี้เนี่ยปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ผมบอกตรงนะครับบ้านผมเองเนี่ยใช้คอนกรีตสแตมป์นะก็ต้องบอกว่าเป็นหนูทดลองปูไปประมาณสัก 300 กว่าตารางเมตรนะครับซึ่งปัจจุบันผมบอกให้เลยว่าถ้าผมเลือกได้นะครับผมจะใช้กระเบื้องลายนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีบางจุดที่คอนกรีตสแตมป์เนี่ยสีด่างหรือเกิดรอยร้าวเวลาแก้แล้วเนี่ยสมมติถ้าเป็นกระเบื้องแล้วกัน กระเบื้องเนี่ยเวลาแก้เนี่ยเราแก้เป็นแผ่นอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนเป็นแผ่นแผ่นหนึ่ง40คูณ40เราเปลี่ยนเป็นแผ่นได้นะครับสมมุติว่าคุณใช้ไป 3-4 ปี สีกระเบื้องคุณยังไม่ค่อยเปลี่ยนมากนะมันยังเนียนเหมือนเดิมแต่ถ้าคอนกรีตสแตมป์เนี่ยใช้ไปแค่ปีเดียว แล้วถ้าคุณมีการรอยแตกร้าวนะครับหรือแตกลายงาหรือสีร่อนเนี่ยนะครับหรือเลอะอะไรต่างๆนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนได้เป็นจุดๆนะในการทำตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนเป็นจุดๆเนี่ยสามารถทำได้ไหมทำได้แล้วกันทำได้ แต่ในการทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีใหม่สีเก่า มันจะดูแบบด่างๆเลย มันจะไม่สวยเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยาก แก้ปัญหาในระยะยาวนะครับปูกระเบื้องนะครับดีกว่าราคาสูงกว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่คุ้มกว่าแน่นอนนะแต่ในส่วนของถ้าตารางเมตรเยอะขึ้นนะครับ สมมุติว่าคุณปูแบบ100ตารางเมตรเลยกระเบื้องเนี่ยราคาสูสีกับคอนกรีตสแตมป์เลยนะครับตรงนี้นะโอเค อันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในตัวบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างตามมาครับ ก่อนจะไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ซึ่งด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยก็มีการต่อเติมนะ ซึ่งในส่วนของห้องตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ส่วนข้างหน้าห้องตรงนี้จะเป็นในส่วนของชายคาที่เรายื่นออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี terrace ด้านล่าง terrace ด้านล่างตรงนี้ก็จะใช้เป็นคอนกรีตสแตมป์เหมือนเดิมนะ ส่วนในห้องตรงนี้เราทำการเป็นห้องแบบอเนกประสงค์เนาะ ตรงนี้เราจะมีประตูกั้นด้วย ซึ่งตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าระยะช่องเปิดระยะประตูเนี่ยเกิน 2 เมตร ถามว่าทำไมเกินนู่นเลย เปรียบเทียบกับหน้าบ้านเลย ไกลเลยนะครับ เนาะ น่าจะมีประมาณสัก 6-7 เมตรได้ ตรงนี้ไม่ผิดแต่อย่างใด ด้านข้างตรงนี้ในการต่อเติม ส่วนมากเขาบอกว่าต้องเว้นจากรั้วมา 50 เซนใช่ไหม นี่เลยเราเว้นจากรั้วมา ตรงนี้อาจจะไม่ถึง 50 นะ ตรงนี้ประมาณสัก 20 ได้ 20 ไม่ก็ 30 โดยประมาณนะ แต่ด้านข้างตรงนี้เพื่อนบ้านของเรานะครับ ก่อชิดรั้วเลย แม้กระทั่งรั้วเหล็กก็ก่อชิดเลยเห็นไหมรั้วปูนก็ชิดเลยเห็นไหมด้านล่างตรงนี้เขาฉาบไม่ได้ด้วย เป็นอิฐมวลเบาเลยฉาบไม่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันต้องรื้อรั้วเหล็กออกก่อนถึงฉาบได้ดังนั้นเนี่ยเขาก่อชิดมาเลย ความที่เขาเรียกอะไรความที่มันไม่สวยมันจะอยู่ที่บ้านของลูกค้าผมนี่แหละเวลาลูกค้าผมมองไปเนี่ยโหไม่สวยเลยแต่ฝั่งเขาอะสวย ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่านะครับถ้าอันนี้ผมไม่ได้ยุแยงนะไม่ได้ยุแยง ถ้าคุณไม่ชอบหรือคุณไม่โอเคเนี่ยแก้ด้วย2วิธีคือ 1 คุณร้องเรียน แต่วิธีนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้น 2 คุณเอาระแนงเนี่ยมาปิด คุณเอาระแนงเนี่ยปิดฝั่งเราเองเลยระแนงสวยๆเนี่ยมาปิดนะครับหรือคุณจะก่ออิฐมวลเบาใหม่เลยเป็นฝั่งของคุณแล้วคุณก็ฉาบเรียบทาสีให้สวยก็ได้ ข้อที่2คือเสียตังค์แต่ไม่เสียเพื่อน ไม่ทะเลาะกันไม่เสียเพื่อนบ้านนะครับแนะนำแบบนี้สั้นๆเลย เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเนี่ย ส่งรูปนะครับส่งรูปประมาณนี้มาเยอะนะครับแล้วก็ถามว่าจะแก้ปัญหายังไง ผมก็ให้ไป2 ช้อยนะครับแก้ปัญหาโดยการใช้กฎหมายกับแก้ปัญหาโดยแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะอันนี้ไม่ได้ชวนทะเลาะนะแนะนำแบบง่ายๆนะครับจบปัญหาคืออยู่ที่ตัวคุณคุณตัดสินใจเองนะครับต่อมาห้องนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมีประตูหน้าก็มีประตูหลังประตูหลังเราก็ไม่เกิน2เมตรนะจากนี่ไปถึงนี่ไม่เกิน2เมตรอย่างแน่นอนนะครับประมาณ2เมตรกว่าๆนะครับตรงนี้ถูกต้องอยู่แล้วถามว่าทำไมไม่เกินนี่เลยก็ตัวบ้านของลูกค้าเนี่ยอยู่มุมนี้นะครับในการก่อสร้างเนี่ยเมื่อตัวบ้านอยู่มุมนี้เนี่ยตามกฎหมายแล้วนะครับเมื่อมีช่องเปิดก็ต้องห่างจากรั้ว2เมตรดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผนังนี้เรายุบเข้าไปข้างในดังนั้นไม่เกิน2เมตรนะครับโอเคผ่านนะต่อมาในส่วนของห้องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าด้านบนเนี่ยทำเป็นฝ้าฉาบเรียบก็คือเป็นฝ้าเหมือนในตัวบ้านเลยนะครับผนังก็ skim เป็นการ skim coat แล้วก็ทาสีเช็ดล้างให้นะครับมาดูใกล้ๆได้คุณผู้ชมผมจะลูบให้ดูเนี่ยสีมันจะมันจะเงานะครับแล้วก็ผนังเนี่ยมันจะไม่มีทรายเลยเพราะว่าเราทำการ skim ด้วย skim coat ผิวผนังมันจะเรียบเหมือนบ้านที่คุณซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับตรงนี้เราต้องบอกว่าเป็นงานเกรด A นะครับให้คุณลูกค้าเต็มที่เลยมองมาด้านล่างตรงนี้สายไฟ สายไฟตรงนี้มีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ เส้นที่สำคัญที่สุดก็คือเส้นกาวตรงนี้ ถามว่าทำไมสำคัญเนี่ยก็ 2 เส้นนี้มันมาตรฐานอยู่แล้ว ถ้าไม่มี 2 เส้นนี้มันก็ไม่มีไฟ <laughs> นะครับ เส้นนี้สำคัญเหมือนกันก็คือสายดินนะครับนะก็จะช่วยเรื่องของ ไฟฟ้าลัดวงจร ไฟดูดอะไรพวกนี้เนาะ ปลั๊กไฟเนี่ยนะครับจะใส่กี่จุดเราทำให้หมดเลย ปลั๊กไฟเราเอาฝังผนังนะ ตรงนี้เรามีสายไฟห้อยไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่กรอบแล้วก็ติดปลั๊กไฟนะ แต่ท่อไฟอะไรต่างๆเนี่ยฝังอยู่ในผนังนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยท่อขึ้นไป แต่รอยท่อตอนนี้ไม่มีแล้ว เราขัดแล้วก็ skim เรียบร้อยสวยงามนะครับ ในส่วนของหลังบ้านตรงนี้นะครับ หลังนี้นะครับทำเป็นลักษณะแบบเปิดโล่งตรงมุมตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอากาศจะถ่ายเทได้ดีมาก ไม่ว่าจะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นมุมที่เอาไว้ตากผ้าก็ได้ หรือเอาไว้เป็นมุมซักล้างอะไรก็ได้นะครับ พื้นตรงนี้จะ drop ต่ำกว่าพื้นห้องอเนกประสงค์ และจะต่ำกว่าพื้นของห้องครัวนะครับ ห้องครัวตรงนี้นะครับจะเป็นห้องครัวที่เป็นเคาน์เตอร์ตามมาตรฐานของเราเลยก็คือยาว3เมตร60 ลึกจากผนังออกมา 60 เซนสูงจากพื้นขึ้นมา 85 เซนนะครับตรงนี้ทำไปแล้วหลายหลังต้องบอกว่าโหเคาน์เตอร์แบบนี้น่าจะเป็นร้อยๆตัวได้แล้วนะครับเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับข้างบนเนี่ยปูด้วยแกรนิโต้นะครับแผ่น 60 คูณ 60 ซึ่งเป็นกระเบื้องแบบเงาแล้วก็แข็งแรงที่เขาเรียกว่ากระเบื้องพอร์ตเลนนะครับจะทนแรงทุบแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนของตรงนี้นะครับเงาสวยเลยส่วนด้านล่างตรงนี้คุณจะใช้เป็นสีเดียวกันก็ได้ หรือถ้าคุณอยากจะให้มันต่างมิติกันคุณก็ใช้กระเบื้องแบบนี้ก็คือกระเบื้องด้าน อันนี้คือกระเบื้องดำด้านนะผิวมันจะด้านข้างบนผิวมันจะเงา มันก็จะมีแบบเป็น2มิติให้คุณได้ดูนะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับส่วนของตรงนี้เป็นเตาแก๊สต้องบอกก่อนนะครับว่าด้านล่างตรงนี้มาดูได้เลยครับตรงนี้เราใช้สมาร์ทบอร์ดในการเข้าแบบนะครับเราไม่ได้เอาไม้แบบถูกๆมาใช้สมาร์ทบอร์ดเลยอย่างดี ตรงนี้เราฉาบเรียบ ตรงนี้สามารถเอาเตามาฝังมาวางได้เลยนะด้านบนตรงนี้นะครับเราปูกระเบื้องสีดำนะครับตัดกับสีขาวตรงนี้เป็นการวาง hood ดูดควันนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดว่าตรงนี้เป็นโซนของเตาแก๊สนะอะไรประมาณนี้นะครับ hood ดูดควันก็เดี๋ยวจะติดตั้งตรงนี้นี่ก็คือปลั๊กไฟของ hood ดูดควันคุณผู้ชมนะครับ ติดตรงนี้เสร็จแล้วก็ท่อ hood สอดขึ้นไปบนฝ้านะครับแล้วก็เอาท่อ hood เป่าออกที่โซนซักล้างก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น pantry หรือที่เรียกว่าที่เตรียมอาหารไม่ว่าจะเอาไว้เตรียมนู่นเตรียมนี่หรือจะวางไมโครเวฟวางหม้อหุงข้าวได้หมดเลย ตรงนี้จะมีขนาดความกว้างเมตร20นะครับส่วนของเตาแก๊สก็เหมือนกันเมตร20แล้วก็สุดท้ายตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับก็เป็นซิงค์แบบฝังเหมือนกันขนาดประมาณเมตร20ด้วยความกว้างนะครับซึ่งสามารถใส่ได้ทั้ง1หลุมและก็2หลุมนะด้านล่างตรงนี้เราจะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งให้หมดเลย นะคุณผู้ชมกระเบื้องเราปูให้กระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นปูให้หมดนะครับใครที่เคยดูคลิปเราเก่าๆก็คงจะทราบดีนะครับสังเกตนะครับว่าพื้นเนี่ยเราทำการเอาบลูชีทเนี่ยปูทั้งหมดเลยเพราะว่าพื้นด้านล่างตรงนี้เราทำการปูกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการ protect พื้นเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับสังเกตนะนี่มีรอยซีลกาวหนังไก่อะไรพวกนี้ protect ให้หมดนะครับเพราะว่าเวลาเราส่งงานส่งมอบงานลูกค้าเนี่ย เราจะต้องทำการขัดล้างก็คือเหมือนคุณจะได้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับเราใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบฝ้าฉาบเรียบตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฝ้าเหมือนห้องเมื่อสักครู่แหละแต่ว่าที่ต่างกันก็คือจะมีช่องแสงนะครับ ซึ่งช่องแสงตรงนี้เนี่ยเราจะเอาให้ตรงกับช่องแสงก็ได้หรือไม่ตรงก็ได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับระยะของหลังคาด้วยนะครับถามว่าตรงดีไหมตรงแสงก็จะแรงหน่อยถ้าไม่ตรงมันก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าคุณได้แสงธรรมชาติแต่ห้องครัวคุณจะไม่ร้อนมากนะตรงนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการวางแผ่นหลังคาด้วยบางที่มันอาจจะเหลื่อมมานิดนึงตรงนี้เนี่ยคุณไม่สามารถกำหนดได้แบบเป๊ะๆนะเพราะว่ามันตามรอนของหลังคาแล้วตามขนาดพื้นที่ของบ้านคุณด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถตัดได้นะดังนั้น ถ้าคุณอยากได้ช่องแสงผมแนะนำแล้วกันตรงก็ดีเหลื่อมก็ดีมันมีข้อดีหมดแหละนะครับไม่ค่อยมีข้อเสียหรอกถ้าคุณใส่เนี่ยอย่างน้อยคุณก็ได้แสงธรรมชาตินะครับ ห้องนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับห้องครัวตรงนี้เป็นประตูเปิด ประตูเปิดตรงนี้ก็จะใส่ประตูกระจกสไลด์นะครับด้านบนตรงนี้เราก็ทำการทาสีนะต้องบอกก่อนว่าแพ็กเกจห้องครัวบ้านเดี่ยวเนี่ยเราจะปูกระเบื้องผนังเฉพาะระยะเคาน์เตอร์ครัวนี่เลยก็คือปูเฉพาะระยะเคาน์เตอร์ครัวยาวไปเลยนอกนั้นเนี่ยเราจะทำการทาสีเช็ดล้างนะครับมาดูใกล้ๆได้เลยสีเช็ดล้างเนี่ยก็จะเหมือนสีเหมือนห้องอเนกประสงค์เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับตรงนี้เราทำการ skim coat แล้วก็ทาด้วยสีเช็ดล้างสีเช็ดล้างเราใช้ TOA Shield 1 Base A นะครับเห็นไหมบอกเกรดสเปคบอกให้หมดเลย TOA Shield 1 Base A นะครับตรงนี้เนาะโอเคด้านนอกตรงนี้นะครับยังไม่จบตรงนี้เมื่อเปิดประตูออกมาแล้วตรงนี้เป็นโซนโปร่งนะครับโซนตรงนี้นะครับคุณลูกค้ามีท่อน้ำทิ้งมีท่อน้ำดีนะก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมแนะนำแล้วกันก็คือเครื่องซักผ้าเนี่ยควรวางอยู่ในจุดนี้ตรงนี้ก็จะมีท่อน้ำดีมีท่อน้ำทิ้งแล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้ จะวางอยู่ตรงนี้จะดีกว่าเพราะว่าถ้าไว้ภายในเนี่ยมันก็จะค่อนข้างดีกว่าภายนอกนะครับแต่เครื่องซักผ้าสามารถวางภายนอกได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าคุณจะเอาซิงค์ล้างจานเป็นสแตนเลสมาวางไว้ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งก็ได้แต่ผมแนะนำว่าล้างในห้องครัวเนี่ยจบกว่านะครับโซนตรงนี้นะครับผมแนะนำเอาเป็นโซนตากผ้าแล้วกันเพราะว่าจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยสมมติว่าเวลาคุณเปิดมันก็จะมีไอร้อนออกมาทำให้ผ้าคุณแห้งเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าใช้ประโยชน์2ต่อแล้วกันนะส่วนตรงนี้สังเกตไหมว่าเราทาสีอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าตอนเราก่อสร้างเนี่ยเราลงเสาเข็มนะคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ถ้าเราเลี่ยงได้ก็คือเราก็พยายามไม่ถอดออกเพราะถอดออกแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อแอร์ด้วยเพราะต้องตัดท่อตัดอะไรใหม่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคโซนซักล้างก็จะมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งจะมีระแนงโป่งให้รอบด้านเลยครับซึ่งระแนงโป่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นระแนงโป่งที่เอาไว้ระบายอากาศนะคุณผู้ชมนะคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับหลังนี้วันนี้พูดเร็วหน่อยต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่า อยากจะอธิบายแบบรวดเร็วให้ฟังเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับใครฟังไม่ทันต้องขออภัยใครอยากให้ผมพูดช้าลงกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับหรือพูดประมาณนี้ก็ได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมอาจจะนำข้อมูลนะครับที่ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ ID Line อยู่ด้านล่างเบอร์โทรอยู่ด้านล่างสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ